สวัสดีครับวันนี้ผมปอนในช่อง PONDY CHANNEL นะวันนี้เราจะมานั่งพูดคุยเกี่ยวกับประสบการณ์การไปเที่ยวหรือไปการไปเข้าค่ายที่เขาชนไก่มา4วัน3คืนปีล่าสุดก็คือปีนี้เป็นวันที่24ถึงวันที่27มกรานะครับโดยที่มาทำคลิปนี้เพราะว่าไอ้คลิปที่แล้วอะ ไอ้ไลฟ์สดที่เพิ่งไลฟ์สดไปเนี่ยผมเผลอลบทิ้งแล้วก็เลยต้องมาทำใหม่ขออนุญาตนะครับถ้า ผมทำผิดพลาดหรือทำอะไรผิดพลาดไปนะเพราะว่าผมก็เพิ่งรู้ว่าเฮ้ยผมเพิ่งมาลบไลฟ์สดตัวเองทิ้งมาเริ่มกันเลยครับขอเล่าแบบ เร็วๆแล้วกันเนาะประมาณ20นาทีเราจะไม่ใส่ detail อะไรกันมากมายนะเพราะว่าในไลฟ์สดถ้าใครได้ดูบางคนก็อาจจะแบบรู้แล้วแต่อันนี้บางคนที่ยังไม่เคยดูหรือว่าผมชี้แจงมาในคลิปรวมๆภาพว่ามันจะมีคลิปอยู่ในไลฟ์สดผมไม่มี เพ <laughs> ราะว่าทำผมดันลบไฟล์ทิ้งงั้นผมจะเริ่มให้ใหม่เลยนะครับมาเริ่มนะครับก็จะบอกว่าที่เขาชนไก่นะครับขอเริ่มอย่างหนึ่งก็คือสภาพอากาศที่เขาชนไก่นะครับค่อนข้างจะมีหลากหลายรูปแบบมีครบทุกสิ่งที่คุณต้องการตั้งแต่ร้อนหนาวอุ่นเย็นแล้วก็ร้อนมากแล้วก็เป็นฝุ่นเป็นฤดูฝุ่นเลยก็ได้มันไม่ใช่ฝุ่นในกรุงเทพอะมันเป็นฝุ่นแบบฝุ่นจากไอ้พวกดินแดงดินแห้งๆเวลาเราเดินแล้วเราส่วนใหญ่จะมีคนแบบชอบเดินเตะเท้าเดิน ไม่ยกเท้าว่าเดินลากเท้าในฝุ่นแม่งจะคลุ้งแม่งผมกินฝุ่นไปหลายคำมากกินแบบตัวเข็ดฟันไว้ง่ายอ่ะแล้วที่สองก็คือความเป็นอยู่ในเขาชนไก่นะครับก็คือ ยังไงอ่ะมันมีแค่เต็นท์ให้คุณคุณจะไม่มีพัดลมไม่มีแอร์ไม่มีเครื่องปรับอากาศไม่มีอะไรให้คุณที่เป็นแบบเพิ่มความเย็นให้คุณเลยคุณต้องหวังแต่สภาพอากาศตอนกลางคืนเท่านั้นซึ่งกลางคืนที่ผมไปอยู่มาที่เป็นอยู่ในกองพันนะมันจะแบบมีคืนนึงหนาวหนาวบ้างคืนนึงก็โคตรร้อนแล้วเพื่อนมาเผื่อมาบอกว่าแม่งจะตายแล้วแม่งแบบร้อนชิบหายเลยแม่งแบบไม่ไหวว่ะแล้วก็ประโยคที่แล้วก็ข้อที่3ก็คือประโยคที่เพื่อนๆเขาจะพูดกันถ้าใคร ขอเตือนอย่างหนึ่งว่าใครที่ชอบกินอาหารหรือว่าชอบเอาอาหารไปทานในเต็นท์ระวังนะระวังมด แมงสาบงูหรือหมาเข้าไปกินนะฮะหมาเข้าไปนอน ไม่มีเต็นท์หนึ่งข้างๆเต็นท์ผมอะ แมงสาบเข้าไปแล้วเพื่อนแม่งโคตรกลัวเลยอะประมาณนั้นแล้วก็อากาศตอนกลางคืนอะบางวันมันอาจจะค่อนข้างร้อนบ้างอะไรบ้างก็แนะนำว่าให้เตรียมพัดลมพกพาไปได้เตรียมยาดมไปได้แต่จะบอกคำแนะนำคนหนึ่งว่าทหารเขาไม่ได้ตรวจกระเป๋าเรานะทหารเขาแค่บอกว่าเอ้ยเราเอาอะไรสิ่งอะไรไม่ดีมาให้เอาไว้ให้ทหารให้หมดไม่งั้นเขาจะเทกระเป๋าคุณนะเราทำแค่นี้พอทหารเขาจะไม่ตรวจกระเป๋าคุณเขาจะไม่ยกกระเป๋าเทราดลงเทลงพื้นไม่นะฮะทหารเขาจะไม่ทำอย่างนั้นนะครับแล้วก็ข้อต่อมาคือการเดินทางในการเดินทางในเขาชนไก่ก็จะแบบว่าเน้นส่วนใหญ่เน้นเดินวันแรกอ่ะเรายังไม่เดินอะไรหรอกวันแรกเราไปอยู่ที่การฐานการปรับตัวอ่ะแล้วก็วันที่2เราเดิน10โลวันที่3เดิน8โลแต่10โลกับ8โลคือไปกลับอย่างละครึ่งนะเอาง่ายๆแล้วก็วันที่4เราอยู่ในค่ายแหละง่ายๆแล้วก็เดินชิวๆกันนะครับแล้วก็อยากพูดข้อที่5คือด้านอาหารการกินจะบอกว่าค่อนข้างจะต้องเลือกนิดนึงถ้าใครกินอาหารฟรีได้อะโคตรประหยัดเงินเลยแต่ว่าถ้าใครกินอาหารฟรีไม่ได้อย่างเช่นผมกินอาหารหลวงไม่ได้หรือว่าอาหารฟรีไม่ได้อะผมก็จะต้องไปกินมีไก่แดงมีหมูปิ้งมีไส้กรอกอะไรอย่างงี้ก็ต้องกินไปแล้วไก่แดงที่นั่นขายมาละ10 บาทนะเป็นแบบอะไรที่ทุกคนซื้อเยอะมากนะครับแล้วก็ต่อมาพูดถึงได้ไม่ได้ก็คือ ด้านการอาบน้ำซึ่งการอาบน้ำนี่เขาไม่ได้มีห้องอาบน้ำแยกนะแบบล็อกล็อกล็อกไม่มีนะนี่เป็นห้องอาบน้ำรวมเขาจะมีเป็นอ่างน้ำให้เรานะแล้วเราก็ไปอาบรวมๆกันในนั้นแล้วก็แต่งตัวใส่เกงในใส่เกงซับในใส่บ็อกเซอร์ใส่อะไรไปก็แล้วแต่ แล้วอาบน้ำเสร็จปุ๊บก็ออกมาข้างนอกมาเช็ดตัวที่นั้นก็แถวนั้นก็จะมีกำแพงให้เราพาดผ้าอยู่นิดนึงแล้วก็ตรงนั้นก็จะมีฝักบัวเป็นแถวซ้ายขวาให้แล้วก็น้ำจะไหลไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่แล้วก็ในการอาบน้ำห้องน้ำถ้าเสียงดังปุ๊บนะทหารเขาจะมาแกล้งเราให้เรา ลุกนั่ง3ทีหรือ10ทีเนี่ยผมโดนไปแล้ว3ทีโหแบบทรมานสุดๆเป็นอะไรที่ไม่ได้ที่สุดเลยนะครับแล้วก็ต่อมาคือด้านการจัดของนะครับใครที่แบบหวังว่าเข้าไปในเต็นท์แล้วอ่ะเราต้องจัดของให้เป็นแลนด์มาร์คของเราอ่ะมันไม่ได้นะฮะไม่แนะนำบอกแล้วว่าการจัดของในเต็นท์จัดของเท่าที่เราพอทำให้มันเราอยู่ได้เราจัดของที่มันจำเป็นที่ต้องใช้ให้เราออกมานอกกระเป๋าอะไรที่มันไม่จำเป็นซ่อนไว้ในกระเป๋าให้หมดนะครับแล้วก็ของที่อยู่ในกระเป๋าในวันที่2อ่ะเราแนะนำว่าเอาออกจากกระเป๋าไม่หมดเพราะทหารเขาจะให้เราใส่ของเช่น ใส่ของในกระเป๋าแล้วก็ต้องเดินทางไปเข้าป่าไป5โลแล้วก็กลับอีก5โลก็คือ10โลก็คือต้องใส่แบบพวกถาดหลุมใส่สมุดใส่อะไรที่มันช่วยให้คุณเดินทางได้ง่ายๆเดินทางตัวเบาๆไปนะครับไม่แนะนำให้เอาของเต็มใส่กระเป๋าไปไม่งั้นคุณตายแน่โอเคนะครับต่อมาเรื่องการดื่มน้ำเรื่องบอกว่า ตอนเราไปมันจะมีสายเก่งที่พาดไหล่อะแล้วก็จะมีเป็นที่คาดเอวแล้วมันจะมีกระติกน้ำมันหนึ่งซึ่งกระติกน้ำเนี่ยมีอันตรายอย่างหนึ่งคือถ้าล้างไม่ดีกลิ่นโคตรแรงเลยผมเราคนหนึ่งที่ล้างแล้วกลิ่นไม่อย่างแรงกลิ่นไม่ได้เราไปซื้อน้ำที่นั่นมีขายทุกที่ที่คุณไปในป่าเขาก็มีขายที่กองพันก็มีขายขายคนละ10 บาทแล้วก็ที่ค่าย ที่กองพันมีน้ำให้เติมเป็นแท้งน้ำสีน้ำเงินแล้วก็ตามจุดต่างๆในป่าเขาจะมีแท้งน้ำให้คุณเติมให้คุณกรอกอะไรได้ก็ค่อนข้างจะสะดวกสบายนะครับแล้วก็ต่อมาขอพูดถึงชื่อสถานที่แล้วกันเพราะจะมีอยู่ไม่กี่สถานที่เลยดังนั้นชื่อสถานีที่31คือสถานียิงปืนสถานีที่33คือตั้งด้านการตั้งรับแล้วก็การบุกลุกไว้ง่ายตั้งรับเราก็ไปอยู่ตามไงอะตามหลุมหลบภัยแล้วการลุกเราก็นั่งคานหมอบเข้าไปผ่านรั้วลวดหนามเพื่อไปบุกฆ่าศึกศัตรูแต่นี่ไม่แค่การจำลองนะไม่ได้แบบเล่นกันแบบบาดเจ็บล้มตายอะไรก็แบบแค่จำลองขึ้นมาให้เราเห็นกันนะแล้วก็จะมีฐานการเข้าป่าเราต้องฐานการเข้าป่าต้องเดินเลยจากฐานแก๊สน้ำตาเข้าไปอีกประมาณเกือบ2 โลเอาง่ายๆแล้วก็ ฐานแก๊สน้ำตาเป็นอะไรที่ผมบันเทิงมากเขาบอกว่าห้ามเข้าห้ามมีคนห้ามเข้าเช่น ตาแพ้ ตาเลทำมีคอนแทคเลนส์เลสิกตา2 เดือนมาแล้วแล้วก็ภูมิแพ้เขาไม่ได้บอกว่าตาแพ้แสงแพ้ลมห้ามเข้าซึ่งจะบอกว่าคำเตือนตาแพ้แสงแพ้ลมห้ามเข้านะครับผมเป็นคนที่ตาแพ้ลมแพ้แสงพอผมหลับตาเข้าปุ๊บตอนก่อนเข้าจะใส่หน้ากากทุกคนก่อนเข้าหลับตาปุ๊บ มองไม่เห็นเลยเลยผมวิ่งออกคนแรกเลยแล้วทุกคนเห็นแบบผมเกือบตายจริงใช่ผมบอกแล้วว่าผมเกือบตายจริงเพราะน้ำตาผมหลับตาแล้วข้างในเห็นมันเป็นเลือดอ่ะแล้วเส้นเลือดปูดหมดเลยแล้วก็หายใจแทบไม่ออกแทบจะเป็นลมเกือบอ้วกเอาง่ายๆแล้วก็จะมีฐาน CPR ฐาน CPR คือฐานแรกในวันแรกที่เราไปถึงประมาณเราจะได้เข้าฐานนี้ประมาณตอนประมาณบ่ายโมงนะครับแล้วก็จะเป็นฐานโคกหนองนาฐานนี้สบายที่สุดเย็นที่สุดร่มรื่นสุดอะไรสมบูรณ์สุดมีห้องน้ำมีกระจกอะไรให้เรา เป็นฐานที่อยู่ในวันสุดท้ายก่อนกลับบ้านนะครับแล้วก็ในเรื่องของความสะดวกสบายก็พูดไปแล้วเนาะต่อมาพูดถึงด้านร้านค้านะร้านค้าที่นั่นก็จะมีให้หน้ากองพันอ่ะมันจะมีร้าน ขายชานมร้านขายน้ำขายไส้กรอกขายสตรอเบอรี่โยเกิร์ตขายไก่ปิ้งขายหมูไก่แดงหมูปิ้งขายน้ำขายขนมปังขายของที่คุณได้ซื้อแน่นอนแล้วก็ของค่อนข้างจะถูกแล้วก็ค่อนข้างจะแพงอย่างหนึ่งก็คือรองเท้าแตะที่แบบเป็นรองเท้าอีนีบอะที่แบบซื้อตามร้าน20 บาทอะ ที่นั่นขาย50 บาทนะครับผมเพื่อนผมซื้อแล้วจริงๆแล้วก็จะมีการกำหนดเวลาการเข้านอนแล้วก็การตื่นนอนเนาะก็จะมีการกำหนดเวลาเข้านอนเราจะได้นอนประมาณตอนประมาณ4 ทุ่มนะครับโดยส่วนใหญ่จะนอนประมาณ4 ทุ่มแล้วก็ตื่นนอนประมาณตี 4นะครับโดยวันแล้วก็ต่อมาจะมีการเข้าเวรซึ่งจะแบ่งการเข้าเวรไปตั้งแต่เวลา4 ทุ่มถึงตี 4:30ซึ่งผมได้เข้าเวรวันแรก เลยมั้งใช่ก็คือวันแรกตอนประมาณตี 1ถึงตี 2เป็นเวลาที่บรรลัยมากเพราะไม่ได้นอน แล้วเข้าไปปุ๊บ ครูเขาบอกว่าเขาจะมีการเดินตรวจเวรใช่ปะครูเขาจะเดินตรวจเวรไม่เดินตรวจเลยเว้ยไม่แบบ เล่นตามสบายแล้วผมก็แค่ไปเดินอยู่รอบเต็นท์ที่คลังอาวุธมันจะมีแบ่งไปหมด7สถานที่สถานที่ละ2คนก็คือเป็น1คู่ไว้ง่ายแล้วก็จะมีการเป่าสัญญาณนกหวีด3ครั้งปีดปีดปีดเพื่อให้สัญญาณว่านอนได้แล้วแล้วก็จะมีพูดคำว่าราตรีสวัสดิ์ด้วยนะครับแล้วก็ต่อมาก็คือสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่นั่นไม่ดีไม่เหมาะสมกับการเอาไปดาวน์โหลดคลิปได้แค่นั่งเล่นเกมพอนั่งคุยไลน์อย่างนี้ก็โอเคแต่ว่าถ้าไปอยู่ในป่าจะได้แค่โทรออกต้องโทรด้วยสัญญาณมือถือเท่านั้นโทรไลน์ไม่ค่อยได้ส่งข้อความผ่านไลน์ไม่ได้เพราะว่าในป่าเน็ตไม่มีนะฮะที่โล่งแจ้งยังไงก็ไม่มีเน็ตเน็ตจะเป็นแค่ 3G H บวกหรือว่า H เลยนะครับแล้วก็จะมีการขายจะมีร้านขายของทุกสถานีทุกสถานที่ที่คุณได้ไปเช่นในป่าก็จะมีร้านน้ำขายในไหนวะแถวฐานฝึกก็จะมีน้ำมีไก่ทอดขายมีอะไรขายมีลูกชิ้นอะไรขายเต็มไปหมดแล้วก็พูดต่อมาก็คือจะมีการพรางหน้าการพรางหน้าเราจะได้พรางหน้าในวันที่3ตอนได้เป็นฐานตั้งรับแล้วก็การบุกรุก ผม ได้ครูเขาบอกว่าเอาไปแว่นเอาแก้วน้ำเอา พรางหน้าครูครับทาให้ผมนะครับทาเสร็จปุ๊บครูก็ยื่นแก้วน้ำให้ผมแล้วก็เดินทายเพื่อนเลย10คนผมก็เดินทายเพื่อน10คนแล้วจะบอกว่าใครที่ แพ้อะไรง่ายๆบนหน้านะว่าหน้าเราแพ้ง่ายเอาไว้ง่ายก็แนะนำว่าทาฐานน้อยๆเพราะเป็นสิวง่ายผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่แบบโดนอะไรไปนิดนึงมันก็จะเป็นสิวซึ่งตอนก่อนไปอ่ะสิวแม่งไม่มีเลยเว้ยแต่ตอนกลับมาปุ๊บไปอยู่ที่ฐานโคกหนองนาเราเพิ่งเจอกระจก ส่องหน้าครั้งแรกตรงโคกหนองนาแบบ สิวเต็มหน้าเลยว่ะกู เราไปได้ว่ะแค่นั้นเลยแล้วก็จะมีการเข้าฐานแล้วก็การสลับฐานกันตลอดเวลานะก็จะแบบมองว่าผัดหนึ่งอ่ะไม่มี500กว่าคนที่ผมไปนะจะมีหลากหลายโรงเรียน500กว่าคนอ่ะมันจะไม่ได้เข้าฐานเดียวกันทั้งหมดนะครับก็จะมีการสลับฐานไปนู่นบ้างไปนี่บ้างอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ขอพูดเรื่อง เพิ่มเติมให้เรื่องนึงแล้วกันเนาะ ครูฝึกที่นั่นน่ะเขาจะแบบมีการข่มขู่เรามีการแกล้งเราบ้างผมเจอมาแล้วนะฮะรอบหนึ่งเขาบอกว่าให้เก็บของให้เสร็จภายในตี 5:30ก็คือพูดตอนก่อนนอนแต่พอแม่งตื่นนอนมาปุ๊บแม่งบอกว่าให้เก็บของให้เสร็จภายในตี 5:20แม่งเหลี่ยม10นาทีเหลี่ยมไปแล้ว10นาทีประมาณนี้แล้วก็จะมีการทำอาหารในป่าเป็นของวันที่3ตอนเย็นจะมีเมนูเขาจะมีวัตถุดิบมาให้หมดเลยมีทุกอย่างหมดคือต้มยำนะฮะเราต้องก่อไฟเองแต่การก่อไฟไม่ใช่เราต้องแบบนั่งปั่นไม้นะฮะเขาจะมียางมอไซค์แล้วเขาจะมีไฟแช็กแล้วก็จุดให้อ่ะ เราก็เอาพวกเศษไม้เศษฟางเศษใบไม้ไปหยุดไปสุมใส่แค่นั้นเองนะครับแล้วก็น้ำที่ศูนย์รอดอมีขายให้แล้วก็ มีให้กรอกนะครับก็กรอกฟรีนะครับ แล้วก็จะบอกว่าจะมีการตั้งหัวหน้าหมู่หัวหน้าหมวดหัวหน้าเวหัวหน้าหมู่หัวหน้า หมวดหัวหน้าเวรหัวหน้ากองร้อยกองพันเนี่ยมีหมดผมได้เป็นหัวหน้าหมู่ซึ่งเป็นไงวะแถวตอนแบ่งอ่ะเขาจะแบ่งเป็น12คนไอ้12คนแถวผมมาครบแล้วแต่ไอ้แถวด้านเอ๊ะแถวอะไรวะแถวด้านเนี้ยแถวด้านขวาเนี่ยมันนับได้11ไอ้คนด้านหน้ามันก็ต้องอยู่ไปอยู่แถวหนึ่งซึ่งไม่เป็นหัวหน้าใช่ปะผมก็ต้องอยู่ขึ้นไปหัวหน้าซึ่งแบบว่าเป็นอะไรที่ไม่ดีเลยถ้าใครได้เป็นหัวหน้าแบบแจ็คพอตมากโดนคุณสมพงษ์ที่สุดไว้ง่ายอ่ะแล้วก็ต่อมาก็คือสิ่งที่ควรจะเอาไปแบบให้มันพื้นฐานแล้วกันเนาะจะมีผ้าขนหนูผืนใหญ่นะไม่แนะนำให้เอาผืนเล็กไปเพราะว่าผมเอาผ้าขนหนูแบบไงไม่เหมือนผ้าไม่เหมือนอารมณ์ผ้าเช็ดหน้าเอาไปประมาณ6ผืนบรรลัยมากเช็ดตัวไม่ได้เลยอาบน้ำเสร็จปุ๊บแม่งก็ยืมผ้าเพื่อน เช็ดตัวประมาณนั้นก็จะแบบแชร์ต้องมีการแชร์อะไรกับเพื่อนเยอะนิดนึงนะครับแล้วก็ชุดที่2ก็คือ ชุดรอดอชุดนอกที่เป็นชุดหนาๆล่ะที่เป็นชุดที่ใส่ตอนใส่ต้องใส่กระดุมอ่ะหรือว่าต้องใส่ซิปของบางคนอ่ะเอาไปอย่างน้อย 1-3 ชุดนะไม่แนะนำให้ไปแค่ชุดเดียวเพราะว่าคุณต้องใส่ชุดเดียวนะถ้าคุณไปชุดเดียวใส่4วันตายแน่นอนนะครับเขาจะมีบริการซักชุดให้คุณในคืนที่3แล้ว วันที่4ตอนเช้าอ่ะเขาจะเอาชุดมาคืนให้เขาจะเก็บค่าบริการคุณทั้งเสื้อและกางเกงอ่ะ40 บาทแต่ว่าสะอาดหมดจดอะไรเรียบร้อยนะครับแล้วก็ชุดด้านในอ่ะที่มันเป็นเสื้อยืดรอๆเอาไปสัก 4-6 ตัวได้ผมเอาไป6ตัวผมได้ใช้แค่4ตัวก็ค่อนข้างจะเหลือเฟือแล้วนะครับแล้วก็อุปกรณ์การอาบน้ำเอาไปให้ครบนะครับแล้วก็ระวังหายแล้วก็อย่าเอาสิ่งที่มันเล็กเกินไปเช่นยาสีฟันอย่าเอาหลอดเล็กเกินไปผมเอาหลอดเล็กไปนิดนึง บอกเลยว่าเอาวันแรกเสร็จอ่ะเอาไปอาบน้ำเสร็จอ่ะหายเอากลับมาเต็นท์หายยืมของเพื่อนแปรงฟันต่อยืมยาสีฟันอย่างเดียวนะไม่ได้ยืมแปรงสีฟันยืมยาสีฟันนะครับแล้วก็ต่อมาก็คือ power bank power bank อ่ะแนะนำเอาไปสัก 2-3 ตัวแต่เอาไปแบบคุณภาพดีๆนิดนึงไม่ได้แบบแนะนำแบบอุ้ยเอาแบบของเสื่อมไปอย่างนี้ระเบิดนะฮะไม่ระเบิดก็พังนะฮะผมเอาไปแค่ตัวเดียวอยู่ได้แค่วันที่3ก็คือหมดแล้วก็บรรลัยมากเราต้องไม่นั่งเกาะเพื่อนแล้วเพื่อนก็ไม่รู้อยู่ไหนประมาณนั้นแล้วก็เกงขาสั้นหรือว่าเกงเข้านอนเนี่ยเกงนอนของผู้ชายแต่ละคนเนาะก็ให้เอาไปสัก 2-3 ตัวก็เหลือเฟือแล้วนะครับก็ไปสัก3ตัวก็ยังดีนะครับบอกเลยแล้วก็เกงในไปสัก 3-6 ตัวก็ยังดูโอเคอยู่นะครับแล้วก็การตากผ้านะฮะถ้าใครคิดว่าผ้าเรามันเหม็นว่าอะไรเหม็นอะไรสักอย่างอ่ะ บนเต็นท์อ่ะมันจะมีพื้นที่แค่เราแล้วก็เอาผ้าไปแบะวางแบะกองเอาไว้บนเต็นท์แต่แบะให้มันแบบเรียบๆนิดนึงให้มันเป็นแบบนิดนึงแล้วตอนเช้ามาจะแบบมันจะชื้นๆนิดนึงแต่ชื้นนั้นคือไม่ได้ว่ามันเปียกนะชื้นๆแต่มันจะไม่คันจะไม่มีเชื้อราอะไรเลยก็ใส่ได้สตอดไปเรื่อยๆนะครับประมาณนี้แล้วก็ถ้าใครบอกว่าเป็นลมว่ะเป็น heat stroke ว่ะเขาจะมีหน่วยพยาบาลให้คุณทุกที่แล้วถ้าเป็นนะคุณจะได้โบแดงที่ไหล่ข้างขวามาแล้วคุณก็จะเป็นผู้ป่วยแล้วผู้ป่วยเขาจะคุณจะแบบไม่ค่อยได้รับการฝึกอะไรสักเท่าไหร่แต่ว่าเขาจะให้ผ่านอยู่ดีนะครับประมาณนี้แล้วก็สิ่งที่ทุกคนต้องมีก็คือปากกากับสมุดโน้ตสมุดโน้ตที่ผมพูดถึงก็คือเอาแบบสมุดเล่มเล็กที่มันใส่กระเป๋าได้อะนั่นอ่ะเขาจะมีให้ขายเขาจะมีให้ซื้อพร้อมกับปากกาตอนวันแรกๆเลยตอนที่คุณไปเลยผมซื้อไป10 บาทสมุดเล่มโคตรเล็กถ้าใครดูในไลฟ์สดนะบอกโคตรเล็ก ประมาณนี้แล้วก็ขอพูดในเรื่องของ feeling ทั้ง4วันแล้วกันนะที่ได้ไปขอพูดแบบสั้นๆนะครับก็คือวันแรกคือเอามาทำไมวะ วันแรกอะอยากกลับบ้านตั้งแต่ตอนที่เดินเข้าไปที่ศูนย์รอดอดินแดง 5:30แล้วกูอยากกลับบ้านมากเลยแล้ววันที่2คือเอามาทำที่นี่นั่งเข้าใจว่าเดิน10เดินไปกลับ5 โลอะโคตร สุดยอด เมื่อยขาชิบหาย ใครไม่ไหวแม่งก็ต้องนั่งรถอะไว้ง่ายแล้วก็วันที่3คือเหนื่อยแต่ว่าเหนื่อยไม่ได้เหนื่อยมากกว่าวันที่2เหนื่อยน้อยกว่าวันที่2นะว่าเป็นวันที่แบบโคตรชิลทำเสร็จปุ๊บเขาปล่อยคุณเลยนะครับแล้วก็วันที่4คือเป็นวันที่แบบคุณไม่ต้องทำอะไรคุณก็ไปนั่งฟังการบรรยายไปนั่งอยู่ที่ร่มๆธรรมชาตินิดนึงก็โอเคแล้วครับแล้วก็จะบอกว่าการไปรอดอของปี3อ่ะมีการยิงปืนมีการเข้าเต็นท์แก๊สน้ำตาแก๊สน้ำตาเล่าไปเมื่อกี้การยิงปืนมีการยิงปืนจริงนะใช้กระสุนจริงในการยิงนะครับเป็นปืน M16 แล้วบอกว่าศูนย์เล็งอ่ะโคตรแคบบอกแล้วโคตรแคบ เล็งยังไงก็ไม่โดนผมเล็งเป้าโคตรสะอาดเป้าสะอาดส่วนใหญ่ส่วนน้อยจะเป็นเป้ามีรูไว้ง่ายแล้วก็วันแรกๆเขาจะแจกถาดข้าวให้คุณซึ่งถ้าคุณไม่กินก็ไม่เป็นไรเขาจะให้พกไปคุณพกไปทุกที่ไม่กินเขาไม่ได้บังคับแต่ว่าถ้าทำหายปุ๊บโดนลงโทษนะครับแล้วก็จะมีการ ให้ปืนไปหนึ่งกระบอกเป็นปืนสไนไม่รู้ว่าเป็นคา98หรือว่าเป็นโมซินหรือว่าเป็นอะไรสักอย่าง แบกไปฝั่งเนี้ยฝั่งไหล่ขวาเนี่ยตอนเนี้ยปวดไหล่มาก <laughs> ตอนแบกไป ทำไมวะยิงก็ยิงไม่ได้เขาไม่ให้เรายิงปืนเล่นแบบยิงแบบไม่มีกระสุนนะเขาจะล็อก cable tie มาให้2เส้นศูนย์เล็งบางคนมีกล้องมีอะไรมีให้เล็งของผมไม่มี แล้วก็ประมาณนี้แล้วก็จะบอกว่าเงินที่ให้ไปอ่ะก็ให้ไปสัก500ถึง800 บาทแล้วไม่ได้ทำให้ต่ำกว่า400ผมเอาเงินไปแค่400อ่ะรู้ว่าเงินหมดแต่วันที่2วันที่3มันลำบาก เพื่อนมากเพราะเพื่อนต้องจ่ายเงินให้ผมก่อนผมค่อยไปจ่ายเงินทีหลังนะครับแล้วก็เพราะว่ามันมีหลายอย่างที่เราซื้อไม่ใช่ว่าเราซื้อแค่ของหน้าตอนแค่ตอนอาหารนะครับมีในป่าให้คุณซื้ออะไรกินระหว่างทางนี่เต็มเลยนะครับแล้วก็การเล่นมือถือที่เขาชนไก่ไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะว่าเขาจะไม่ค่อยให้คุณเล่นในแถวคุณก็ห้ามเล่นอะไรคุณก็ห้ามเล่นคุณจะเล่นได้แค่ตอนเช้าตอนพัก ก็คือตอนแบบช่วงระหว่างพักในการฝึกแต่ของแต่ละผัดอ่ะแล้วก็จะมีแค่ตอนกลางคืนนะครับที่คุณจะได้เล่นเท่านั้นนะครับแล้วก็คุณจะไม่มีแรงเล่นเลยแหละในการเล่นมือถือเพราะว่าหมดแรงเลยตั้งแต่ตอนเดินตอนฝึกแล้วนะครับแล้วก็ข้อควรระวัง4ข้อคืออย่าทำปืนหายอย่าทำของหายอย่าทำถาดข้าวหายอย่าทำกระเป๋าหาย เพราะว่าถ้ากระเป๋าสีเขียวเราหายปุ๊บอะตอนกลับบ้านนะหาไม่เจอ กลับบ้านยากมาก ถ้าคุณโชคดีหน่อยคนหาเจอไปเอาตรงหน้ากองประชาการนะคนที่คุณจะมีคนเจออยู่นะครับโอเคมีประมาณนี้แล้วก็ขอพูดถึงไดอารี่ทั้ง4วันเลยแล้วกันเนาะขอพูดแบบสั้นๆนะครับคือผมพูดไปเรื่อยๆนะก็คือเวลาอาจจะที่ผมจะพูดต่อไปนี่คือเป็นไดอารี่ทั้ง4วัน3คืนนะของที่ผมได้ไปนะแต่ว่าเวลาอาจจะไม่ค่อยตรงบ้างอาจจะอะไรนิดนึงก็นิดนึงบ้างนะก็จะมีอะไรเสริมๆเข้าไปนิดนึงนะครับก็คือเริ่มเลยนะครับ ตี 5:30อ่ะเราต้องไปถึงศูนย์ดินแดงแล้วก็ตอนนั้นอ่ะให้เราเกาะกลุ่มกับเพื่อน4คนไว้นะไม่แนะนำให้เดินห่างจากกันนะไม่งั้นคุณอาจจะหลงคุณอาจจะเดินชีวิตคุณอาจจะพังแต่ตอนนั้นเลยนะครับแล้วก็ขึ้นรถตอน 6:30แล้วก็จะให้คุณไปพักเบรกที่แถว เกือบตัวอำเภอเมืองกาญอ่ะประมาณ 8:15 จะมีทั้งร้านข้าวเป็นศูนย์อาหารอ่ะมีร้านข้าวร้านน้ำที่กดเงินแบบเคลื่อนที่ห้องน้ำมีหมดเลยทุกสิ่งมีร้านขายของฝากด้วยแล้วก็ตอน 10 โมงไปถึงฐานถึงอุทยานประวัติศาสตร์เก้าทัพตรงนั้นคุณก็ได้รับการฟังบรรยายมีการชี้ว่าเขานู่นเขานี่เขานั้นเขาชื่อว่าอะไรเนี่ยคุณเห็นจริงๆผมก็เห็นมาจริงๆแล้วนะแล้วก็10 โมงจะถึงเขาชนไก่แล้วก็เราจะได้กินข้าวเที่ยงในวันแรกอาจจะประมาณเที่ยง 50เราให้เวลากินแค่25 นาที15 นาทีด้วยซ้ำไปน้อยมาก โอเคนะครับแล้วก็มันจะมีการฝึกนู่นนี่นั่นอะไรเสร็จก็จะแบบ พูดไปเรื่อยเดี๋ยวผม เอาอันนี้เดี๋ยวผมเอาไดอารี่แปะให้แล้วกันผมพูดเป็นคร่าวๆประมาณนี้นะครับแล้วก็ไปขอพูดนิดหนึ่งว่าไอ้เวลาที่คุณจะดีใจที่สุดก็คือเวลาที่คุณจบการฝึกแล้วมันเป็นวันสุดท้ายเวลาประมาณบ่ายโมงถึงบ่ายโมงสิบเขาจะทำพิธีจบแค่10 นาทีแล้วจากนั้นคุณจะดีใจมากเหมือนคุณได้ปลดเท่านั้นเอง ปลดความทุกข์ออกจากตัวให้หมดแล้วก็จะบอกว่าการเดินทางไปนะว่า ตอนที่คุณนั่งรถบัสอ่ะ ตอนขาไปอ่ะให้เสพให้ดีที่สุดนะเว้ยให้นอนที่ให้มันสบายที่สุดเพราะที่เขาชนไก่ที่ตรงเต็นท์อ่ะเวลาคุณนอนอ่ะนอนกับพื้นดินไม่ได้มีอะไรปูรองให้คุณนอนและตรงเต็นท์อ่ะ เต็นท์โคตรแคบถ้าคุณได้ดูในคลิปอันนั้นนะคลิปที่ผมลงอันนี้คลิปจะเป็นคลิปต่อไปนะครับก็ลงต่อกันนั้นแหละ เต็นท์จะมีทรายคุณต้องเอาผ้าปูรองนอนนะไม่งั้นคุณจะคันหลังมากผมเป็นคนหนึ่งที่โคตรคันหลังแล้วก็ถ้า คุณเป็นคนที่แบบเราต้องการชีวิตสบายๆแนะนำว่าเขาชนไก่ให้คุณอย่างนี้ไม่ได้โอเคนะครับประมาณนี้งั้นขอจบคลิปสำหรับการย้อนหลังแล้วกันนะเป็นการเล่าย้อนหลังสำหรับคลิปที่ไลฟ์สดรอบแรกไมค์ก็เสียเพิ่งรู้ว่าไมค์เสียตอนนี้มาอ่านเสร็จแล้ว รอบสองคือโคตรดีแต่กูไปเสือกลบทิ้งแล้วก็รอบนี้จะเป็นคลิปวิดีโอแบบสั้นๆเอาแค่นี้17นาทีก็18 17 18นาทีก็ให้ไปดูคลิปอันนั้นคลิปรวมภาพรวมวิดีโอแล้วก็รวมประกอบกับเสียงอันนี้ไปด้วยนะครับงั้นจบคลิปแค่นี้ก่อนละครับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ขอโทษทุกคนนะครับที่ ผมลบไลฟ์สดทิ้งผมรู้ว่าหลายคนอยากจะดูในไลฟ์สดแต่ไลฟ์สดมันหายผมเข้าใจว่าผมก็เพิ่งมารู้ลบทิ้งนี่หว่าแล้วก็เราต้องเริ่มทำคลิปใหม่ขอจบคลิปแค่นี้กันละครับขอโทษทุกคนด้วยที่ทำผิดพลาดไปที่ผมไม่ได้เอาคลิปนั้นมาลงเพราะว่าผมเผลอลบทิ้งแต่คลิปนั้นน่ะมีพูดคุยตอบโต้อะไรกันดีมากเลยครับจบคลิปแค่นี้กันละครับสวัสดีครับขอให้ทุกคนมีความสุขครับแล้วก็ให้อันนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับ นักเรียนนักศึกษาปีหนึ่งแล้วกันเนาะที่ จะได้เรียนในปี2และปี3ต่อไปสวัสดีครับ